ธรรมชาติที่เขาทำหน้าที่แต่มีผู้ไปรู้จึงเกิดเรื่องราวถ้าไม่มีการรับรู้ไม่มีการให้ค่าว่าได้รู้ทุกสิ่งก็จะเป็นเพียงธรรมชาติที่เขาเป็นของเขาอยู่แบบนั้น ดันมีผู้ไปรับรู้ไปให้ค่าจึงเกิดการถือครองพว่ามีตัวมีตนเพราะผู้ที่ไปรู้นั่นแหละคือแต่ผู้ที่ไปให้ค่านั่นแหละเมื่อพวกเราเข้าใจความข้อนี้ว่า ธรรมชาติทั้งหลายเขาเป็นของเขาอยู่แบบนั้นผู้ไปรู้กอดดันเป็นธรรมชาติเช่นกันผู้ที่ให้ค่าก็ดดันเป็นธรรมชาติเช่นกันนั่นหมายความว่าพวกเราได้ถอยเข้ามาถอยเข้ามาจนสุด <c oughs> เราจึงได้เห็นธรรมชาติทั้งนอก มีธรรมชาติข้างในไปให้ค่าแถมยังมีไอตัวที่ไปรู้ทั้งข้างนอกข้างในเมื่อเห็นได้แบบนี้จนสุดทางเช่นนี้มันก็จะเกิดความรู้ขึ้นมาว่าข้างนอกก็ดีข้างในก็ดีล้วนแล้วแต่เป็นธรรมชาติเสมอกัน นี่คือมชิมาปฏิปทานี่คือทางสายกลางคือการที่ไม่ไปแบ่งแยกว่าเป็นข้างในหรือข้างนอกแต่มันมีค่าเสมอกันคือเขาเป็นธรรมชาติของเขาอยู่แบบนั้นคำกล่าวนี้ไม่ได้เกิดจากการให้ค่าแต่คำกล่าวนี้คือสัจจะความจริง ความที่เขาเป็นของเขาอยู่แบบนั้นโดยที่ไม่ต้องให้ค่าไม่ต้องใช้เสียงมันจริงอยู่แบบนั้น <c oughs> เวลาอธิบายให้พวกเราได้รู้ได้เข้าใจอธิบายด้วยภาษาแบบนี้ว่าเขาเป็นธรรมชาติเขาเป็นของเขาอยู่แบบนั้นี่พูดด้วยภาษา แต่ถ้าไม่ต้องพูดกันด้วยภาษามันจะเกิดความรู้ขึ้นมาอย่างที่กล่าวนี้ <c oughs> ความรู้ที่ปราศจากภาษาความรู้แจ้งที่เกิดจากธรรมชาติที่ไปรู้จักธรรมชาติผู้ใดที่ เข้าใจความข้อนี้เห็นธรรมในธรรมเช่นนี้อยู่ตลอดผู้นั้นก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ได้ประจักษ์แจ้งแล้วต่อธรรมชาติได้เห็นธรรมชาติอย่างแท้จริงได้รู้ว่าไม่มีเราเลยในธรรมชาติใดๆ การแสวงหาของพวกเรามาเนิ่นนานมันมาจบลงที่มันไม่มีอะไรเลยที่เป็นเราเป็นของของเราสักอย่างมันเหมือนกับการเดินทางที่เหนื่อยเปล่าทั้งๆท,งท,งที่พวกเราก็เดินทางนะแต่รู้ไหมว่าทั้งหมดมันอยู่กับที่ทั้งหมดเลย มีธรรมะหนึ่งละเอียดอีกแล้วออกมาอีกแล้ว <c oughs> <c oughs> วันหนึ่งพวกเราจะเข้าถึงความรู้นี้กันง่ายๆเลยวิวัฒนาการพวกเราจะเข้าถึงขั้นนี้ขั้นที่พวกเราไม่ต้องทำอะไรแต่ทุกสิ่งมันจะผ่านเราเราจะไปไหนก็ได้ไปในกายอยากก็ได้กายละเอียดก็ได้ เรียกพวกเราจะเรียกว่าการวาร์บก็ได้คือพวกเราสามารถไปได้ทุกที่โดยที่พวกเราไม่ได้ไปไหนเลยแต่ทุกที่ต่างหากที่ปรากฏให้เราได้รู้อยู่ตรงนั้นธรรมชาติของจิตเป็นแบบนี้ธรรมชาติที่แท้จริงเป็นแบบนี้ศัจจะนี้เปลี่ยนไม่ได้ด้วย สัจธรรมนี้เปลี่ยนไม่ได้มันเป็นความจริงแต่พวกเราแค่ยังไม่เห็นความจริงพวกเราไม่เคยเคลื่อนเลยแม้แต่เสี้ยวทุลีพวกเราไปปรุงไปแต่งไปปั้นว่าพวกเราเคลื่อนว่าพวกเรากำลังพูดเนี่ยอย่างสมมุติว่าตอนนี้พวกเราว่าป้าจันกำลังพูดแต่รู้ไหมมันไม่ได้มีใครพูดเลย มันไม่มีแม้แต่อาการกับเพิ่มเลยแม้แต่เซี่ยวทุรีธรรมชาติที่มีอยู่แล้วนี้บริบูรณ์อยู่แล้วนี้พวกเราแค่ไม่รู้จักเรียกว่าวิชาความไม่รู้พวกเราจะเดินทางมานานแค่ไหนนับกลับนับการน,นับการเวลาไม่ได้ก็ดีนะเวียนว่ายอยู่ในวัฏฏะมาเนิ่นนานก็ตามนะ แต่รู้ไหมโดยแท้จริงแล้วพวกเราไม่เคยเคลื่อนเลยต่างหากพวกเราเหนื่อยฟรีเหมือนกับว่ามันมีการเดินทางจริงๆแต่รู้ไหมพวกเราไม่เคยเดินทางรู้ไหมว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรมันมีตรงกลางอยู่ตลอดมันเป็นมัชชิมาอยู่ตลอดมัน มันไม่เคยเคลื่อนเลยตั้งหากแต่เนื่องจากว่าพอพวกเราไม่เข้าใจพวกเรากลับไปอาศัยมิติแห่งการเคลื่อนในการปรุงแต่งให้ค่ามันจึงเกิดเรื่องราวของการเดินทางและระยะทางและการเวลาขึ้นมาพวกเราไปอาศัยอาการที่มันปรุงแต่งแล้วพวกจึงเดินทาง เดินทางจากความปรุงแต่งนั้นแต่ธาตุบริสุทธิ์ไม่เคยปรุงแต่งเลยมันเป็นตรงกลางอยู่ตลอดถ้าพระอาจารย์อุปามาว่าในเนื้อแห่งความว่างเปล่าไสบริสุทธิ์เนี่ยสมมุติว่าเป็นทรงกลมสมมุตินะแต่มันไม่มีรูปทรงแต่ทรงกลมนี้เป็นทรงที่มันจริงอยู่แบบนี้แหละ ทีนี้พวกเราจะจิ้มตรงไหนก็ตามเพอมันก็จะอยู่ตรงกลางทั้งนั้นนะพวกเราเที่ยวแสวงหาเที่ยวแสวงหาสิ่งที่อยู่รอบๆตรงกลางแต่ไม่ว่าเราจะ,สะแสวงหาอะไรมันคือตรงกลางหมดเลย มันเป็นปัจจุบันอยู่ตลอดเลยมันเป็นกลางอยู่ตลอดขณะที่พูดอยู่นี้มันไม่เคลื่อนเลยธรามาติของเสียงที่พวกเราให้ค่าว่ามันมีเสียงกางพูดเป็นคำเป็นประโยคเป็นข้อความแต่รู้ไหมว่าในข้อความทุกข้อความมันมีคำอยู่ทุกคำเลย และทุกคำในข้อความยาวๆนี้มันเป็นตรงกลางหมดเลยพวกเราเข้าใจตรงนี้ได้ไหมความที่พวกเราไม่เคยรู้จักธรรมชาติแท้แค่นั้นอวิชาคือความไม่รู้ พวกเราแค่ไม่รู้แค่นั้นสัจจะนี้มีอยู่แล้วสัจธรรมนี้ใครก็เปลี่ยนไม่ได้เข้าใจไหมในในความว่างๆข้างหน้าเนะี่ยมันคือตรงกลางในเนื้อธาตุอันบริสุทธิ์นี้มันไม่มีขอบมันไม่มี มันไม่มีขอบเขตมันไม่ใหญ่ไม่เล็กแต่ทุกที่คือตรงกลางคําว่าทุกที่นี้มันไม่ได้วัดจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งแต่มันหมายถึงว่าทุกจุดมันคือตรงกลางมันไม่มีระยะทางไม่มีการเวลามันเป็นธรรมชาติดั้งเดิมที่พวกเราปรุงแต่งอยู่ในธรรมชาติดั้งเดิมนี้ ไม่ว่าจะเป็นอนันตจักรวาลที่พวกเราให้ค่ากันสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันคือจุดจุดหนึ่งที่อยู่ตรงกลางทั้งหมดเลยแต่พวกเรากลับมองจากจุดหนึ่งไปให้ค่าอีกจุดหนึ่งมันจงึงเกิดการเวลาเกิดระยะทางเกิดขอบเขตเกิดทุกอย่างขึ้นมาถ้าเราลองลองเข้าใจให้วให้ได้ว่า มันไม่มีเรามันจึงไม่มีอะไรเปรียบเทียบกับอะไรทุกอย่างจะเป็นตรงกลางหมดเลยตรงนี้เข้าใจได้ไหม <c oughs> โอ้มนุษย์เข้าใจได้ไหมน้อ <c oughs> ธรรมะธรรมะที่มันจริงอยู่ตลอดนี้ <c oughs> มันหยุดมันคือการหยุด หยุดการปั้นแต่งพวกเราเพียงแต่อย่าปั้นแต่งได้ไหมพวกเราเพียงแต่รู้ตามที่มันเป็นได้ไหมแล้วพวกเราจะค่อยๆเข้าใจเรื่องนี้ถึงแม้ว่าพวกเราจะรู้แจ้งนะรู้แจ้งว่าธรรมชาตินี้บริสุทธิ์มากก็จริงนะแต่รู้ไหมพวกเราก็ยังไม่มีความรู้เรื่องความบริสุทธิ์นี้ ความรู้ของความบริสุทธิ์มันเป็นความรู้ที่จะต้องเข้าไปเรียนรู้ในความบริสุทธิ์นั้นและการที่จะเข้าไปเรียนรู้ในความบริสุทธิ์นั้นไม่ได้เกิดจากการที่พวกเรารู้แจ้งแล้วพวกเราเข้าใจว่าอ๋อฉันรู้แจ้งแล้วฉันบรรลุธรรมแล้วฉันเป็นอะไรก็แล้วแต่ฉันรู้วิธีการเข้าถึงความบริสุทธิ์นี้แล้วแต่รู้ไหม พวกเราเข้าถึงความบริสุทธิ์ความรู้แจ้งแต่พวกเราก็ยังไม่รู้แจ้งในความบริสุทธิ์นั้นอยู่ดีเพราะความรู้แจ้งในความบริสุทธิ์นั้นไม่ได้เกิดจากการที่พวกเราไปได้ไปได้อะไรหรือเป็นอะไรแต่การที่พวกเราไม่เหลืออะไรแล้วกลายเป็นธาตุนั้นแล้วพวกเราไม่แม้แต่จะอาศัยอาการใดๆบนโลกใบนี้เลย เรียกได้ว่าละให้หมดแล้วก็ให้ธรรมชาติข้างในนั้นเขาตื่นให้ธรรมชาติแห่งต้นธาตุของเราเขาตื่นอย่างบริบูรณ์หมายถึงว่าให้เขาเข้าใจธรรมชาติของธรรมธาตุนั้นด้วยตัวเองแล้วพวกเราจะค่อยๆเข้าใจโดยที่พวกเราจะต้อง ตั้งต้องต้องมีสัจจะท่าที่ตั้งมาเพื่อจะรู้เพื่อจะแจ้งเพื่อจะลือสัตว์ขนสัตว์เพื่อจะประกาศธรรมพวกเราจะต้องตั้งเจกเช่นพุทธ,ธาท่านตั้งพวกเราถึงจะได้ได้เข้าใจตรงเนี้ยเพระาะธรรมชาตินั้น ไม่สามารถเข้าใจได้ด้วยรูปและนามแต่สามารถรู้แจ้งได้ด้วยตัวมันเองพระอาจารย์พูดมาเนี่ยพระอาจารย์อยากจะบอกพวกเราว่าการเดินทางของพวกเรามันเป็นการเดินทางที่เหนื่อยเปล่านี่เขาพูดแบบให้มันให้พวกเราเข้าใจว่าพวกเรากําลังเหนื่อยฟรีเหมือนกับว่าพวกเราสั่งสมบรารลมี พวกเราสั่งสมนู่นนี่นั่นเรียกว่าสั่งสมบาร,รมีอะไรก็ช่างนะแต่รู้ไหมมันสั่งสมอะไรไม่ได้ขึ้นมาพวกเราจะว่างไงมันสั่งสมอะไรไม่ได้เลยพวกเราจะว่างไงถ้าพวกเราได้ยินแบบนี้เพราะมันไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นเลยความรู้แบบนี้แหละที่ทำให้น้ำตาลว่างทุกอย่างพังพินาศลงหมด เคยอาศัยขันห้ามาเนิ่นนานขันห้าไม่เคยมีตัวตนอยู่จริงความรู้ที่ได้รู้จักขันห้าพังพินาศลงหมดเลยน้ำตาร่วงเลยอะไรกันเนี่ยเรามาหาอะไรกันมาหาสิ่งที่ไม่เคยมีตัวตนอยู่จริงๆเนี่ยนะน้ำตาร่วง มันได้เห็นว่าพวกเราเหนื่อยเปล่าเหนื่อยฟรีนี่คือเหตุที่ทำไมน้ำตาล่วงทำไมทำไมจิตดวงนี้เมื่อได้แจ้งแล้วมันจึงได้สะเทือนมันสะเทือนออกไปข้างนอกมันสะเทือนไปหมดเลย เพราะมันได้รู้ว่าข้างนอกทั้งหลายไม่เคยมีตัวตนอยู่จริงมันสะเทือนเพื่อจะทำลายทุกอย่างมันสะเทือนเพื่อจะเปลี่ยนเปลี่ยนรูปและนามเปลี่ยนให้มันแตกสลายไปทั้งหมดเลยเพราะมันไม่เคยมีตัวตนอยู่จริง มันเป็นกระแสแห่งธาตุต้นกําเนิดที่เมื่อได้รู้แจ้งแล้วเนี่ยมันจะส่งกระแสความรู้นี้ออกไปหมดเลยให้ทุกดวงจิตที่กําลังไปอาศัยอยู่นั้นได้ตื่นอุปมาแบบนั้นเพื่อจะได้รู้จักความจริงการเดินทาง ที่พวกเราเดินทางมาปฏิบัติมาทั้งหมดใช้ชีวิตบำเพ็ญอะไรก็สร้างเพื่อหวังพ้นทุกผลวัตตะพวกเรากำลังเพิ่งเริ่มคลานใหม่ๆแค่นั้นเองเพิ่งเริ่มหัดคลานเป็นเพิ่งเริ่มดีใจที่คลานเป็นแต่รู้ไหมมันเป็นความรู้ในขั้นที่เด็กน้อยที่กำลังคลาน ความรู้วิวัฒนาการที่ยุคนับแต่นี้เป็นต้นไปจะละเอียดมากขึ้นเรื่อยเนี่ยเป็นความรู้ที่ที่มันไม่ใช่ความรู้ของรูปนามที่มนุษย์เป็นกันอยู่นี้แล้วแต่มันจะเป็นความรู้ของจิตแทนเรียกได้ว่าจะเป็นอีกภูมิหนึ่งภูมิที่รู้ได้ด้วยจิตเป็นภูมิที่สื่อสารด้วยจิตเป็นภูมิที่พวกเราเข้าใจทุกอย่างละเอียด มากและมีวิวัฒนาการที่จเจริญมากจนถึงขั้นที่พวกเราไม่ต้องทำอะไรอะ่ะจริงๆถึงแม้จะทำอะไรนะมันก็จะไม่มีผู้กระทำมันจะไม่เกิดทำยังไงก็ไม่เกิดเพราะความรู้นี้ถูกฝังลากลึกเข้าไปในจิตท,ทุกดวงหมดเลย ความรู้นี้เป็นความรู้ที่เห็นว่าทุกอย่างมันมีมันเป็นมันเคลื่อนมันมีการเวลามีระยะทางเพราะพวกเราดันไปให้ค่ากันเอ,เองมีผู้ไปรู้มีผู้ที่ไปคิดนึกอารมณ์ให้ค่ากับสิ่งนั้นเมื่อพวกเรายังคงถือครองการรู้นั้นแล้วก็ให้ค่ากับสิ่งถูกรู้นั้น พวกเราได้สร้างวัตตะอันไม่มีตัวตนอยู่จริงขึ้นมาเรียบร้อยแล้วพวกเราได้สร้างจินตะนาการคืออย่างที่พูดอยู่เนี่ยถ้าเราเชื่อว่าเราพูดจริงๆเราคิดจริงๆเมื่อไหร่เราเข้าไปอยู่ในมิติแห่งจินตะนาการทันทีมันมีระยะทางคือมีเราเป็นจุดศูนย์กลางแล้วมีทุกอย่างเต็มไปหมดรอบเรา แล้วทุกอย่างมีระยะทางมีการเวลาอันเกิดจากเราเป็นผู้เป็นเบสเป็นฐานในการสร้างมิติทั้งหลายเหล่านี้ถ้าถ้าเราเป็นกึ่งกลางใกล้เราคือระยะเวลาหรือการเวลาที่ค่อนข้างจะเป็นปัจจุบันแล้วก็เลื่อนออกไปห่างออกไปนามจุดต่างๆการให้ค่าต่างๆเกิดการเวลาที่ยืดยาวออกไป มีระยะทางที่ยืดยาวออกไปมีเรื่องราวแต่ละมิติที่แตกต่างกันออกไปอีกเป็นอนันตามิติโดยมีเราเป็นจุดศูนย์กลางและความรู้เราก็เป็นจุดศูนย์กลางแบ่งแยกออกเป็นความรู้ที่แตกต่างออกไปอีกจึงเกิดอนันตจักรวาลขึ้นมาด้วยอำนาจแห่งความไม่รู้ที่แผ่พลังงานแห่งการเรียนรู้ออกไป เหมือนอน,นันตจักรวานนั่นแหละเหมือนระบบสุริยะแกแล็กซี่จักรวาลมันเป็นอันเดียวกันหมดเลยและทั้งหมดที่กล่าวมานี้จิตคือต้นกำเนิดพวกเราจะเข้าใจได้ไหมว่าถ้าไม่มีเราสักอย่างถ้าความรู้ที่ได้รู้ว่าไม่มีเรา ได้บริบูรณ์อยู่ภายในจิตพวกเราจะไม่สามารถอาศัยการปรุงแต่งได้เลยไม่สามารถอาศัยรูปได้ไม่สามารถอาศัยนามได้ไม่สามารถที่จะอาศัยได้เลยเรียกได้ว่าละแล้วไม่แม้แต่ความจริงแบบนี้จะบริบูรณ์ ต็มหัวใจพวกเรามากนี่คือจิตที่พ้นแล้วจริงๆจิตที่พ้นแล้วจริงๆที่มีวิวัฒนาการแห่งองค์ปัญญาที่บริบูรณ์จริงๆไม่ใช่ที่หวังที่จะบรรลุทำเย็นแล้วเป็นตำแหน่งนั้นเป็นตำแหน่งนี้อย่างที่ความรู้ของมนุษย์เข้าใจนะคือความรู้ของมนุษย์เป็นความรู้ที่ให้ค่าว่า ได้ตำแหน่งนี้แล้วไม่เกิดแล้วสบายแล้วพ้นทุกแล้วนี่คือความรู้ที่มนุษย์เอกันดีใจกันมากเลยแต่รู้ไหมมันไม่เคยมีมนุษย์มันจึงไม่มีตำแหน่งมันมีแต่ความรู้ที่ละเอียดกว่านี้รออยู่ความรู้แค่นี้เป็นความรู้ที่เข้าถึงความบริสุทธิ์แต่ในความบริสุทธิ์มันมีความรู้อีกมากมายมาก ที่พวกเราจะได้เข้าใจทั้งระบบ <c oughs> พระอาจารย์จึงได้บอกพวกเราว่าการลื้อสัตว์ขนสัตว์การพาพวกเราทั้งหลายผ้นทุกข์ภารุกิจทั้งหลายพ้นวัตตะมันจึงเป็นสิ่งเดียว ที่พอที่จะมีคุณค่านี่ใช้คำว่าพอที่จะมีคุณค่านะนั่นเป็นอย่างเดียวเองที่พอที่จะมีคุณค่าจริงๆอ่อยากใช้คำอื่นนะแต่อขอใช้คำอื่นอีกคำานะึมันเป็นสิ่งเดียวที่มันสนุกหน่อยไม่งั้นเนี่ยมันมันไม่มีอะไรน่าน่าสนุกเลย มันไม่มีอะไรสนุกเลยมันไม่มีอะไรที่น่าคือมันม,มีอะไรน่าน่าอยู่เลยบนโลกแบบนี้ว่ามันไม่มีอะไรเลยมันไม่รู้จะอยู่เพื่ออะไรแต่มันมีสิ่งนี้แหละทําให้เออสนุกบ้างได้ได้อยู่กับเรียกว่าพวกเราจะเรียกว่าอาวิชชาแห่งจิตก็ได้นะ <c oughs> หรือเรียกว่าสัตตานังก็ได้มันเป็นสิ่งเดียวที่จะมาเล่นอยู่ในระบบนี้ระบบแห่งกระแสการให้ค่าเป็นระบบแห่งอวิชชาเหมือนั้นเป็นระบบแห่งสัตตานังที่เขามาอาศัยอยู่ถ้าแบ่งแบบนี้ถ้าแบ่งว่าดวงจิตแบ่งเป็นสายแบ่งเป็นหลายลักษณะมากดวงจิตมีดวงจิตประเภทหนึ่งที่บริบูรณ์แล้วกำลังเรียนรู้ความรู้นี้ เป็นความรู้ที่สําหรับผู้ดวงจิตที่บริสุทธิ์แล้วท่านเป็นแบบนี้อยู่ในโหมดนี้และท่านก็เรียนรู้ความรู้นี้อยู่จนถึงที่สุดตัวนี้โมดนึงเป็นดวงจิตที่เพิ่งเริ่มเรียนรู้กันแล้วก็หลงกันอยู่ในความรู้นั้นที่กําลังเรียนรู้นั้นกําลังเรียนรู้กระแสแห่งวัตะและกําลังเข้าไปอาศัยอยู่ในกระแสแห่งวัตฏะนั้นดวงจิตประเภทนี้เป็นดวงจิตชั้นต่ําสุดในวัน โอ้จะเรียกว่าไม่ต่ําสุดก็ไม่ได้มันมีดวงจิตที่ต่ํากว่านี้มากอีกก็คือดวงจิตของสัตว์พวกกายละเอียดดวงจิตของกายละเอียดเป็นดวงจิตที่ต่ํามากต่ำยิ่งๆนะยิ่งละเอียดเท่าไรเลิอเท่าไรก็อยู่ในเลเวลที่ต่ำนะั่นหรออาจารย์ถือว่าต่ํามากเพราะมันติดอยู่ในกระแสนั้นะแต่ดวงจิตของอย่างมนุษย์หรือสัตว์เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเลเวลที่เรียกว่าต่าเหมือนกัน โซนโซนจิตที่อยู่ในโซนความรู้แค่เนี้ยเขาอยู่ในโซนเนี้ยแต่โซนอีกดวงจิตหนึ่งที่ว่าเป็นดวงจิตที่เขาพ้นแล้วพ้นจากความเป็นตรงนี้แล้วเนี่ยเป็นดวงจิตที่ต้องไปเรียนรู้ในความบริสุทธิ์อย่างเดียวล้วนล้วละเป็นวิวัฒนาการแห่งจิต <c oughs> พูดแบบเนี้ยีพูดให้เห็นว่ามีลักษณะแบบนี้นะพวกเรามาอยู่ในภูมิแห่งจิต ที่มีองค์ความรู้น้อยมากๆอยู่ในโซนกลุ่มเนี้ยที่มันหลงกับอาการของตัวเองเป็นจิตที่หลงอาการตัวเองอยู่ในโซนกลุ่มเนี้เรียกดวงจิตประเภทนี้ว่าสัตตานังเรียกดวงจิตประเภทนี้เรียกว่าเป็นจิตที่ไม่รู้เขาไม่รู้ว่าเขาคือจิตและเขากำลังหลงอาการจิตหลงรูปหลงน,นามนั่นเองนะ มันไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนมันมีแต่จิตที่หลงอาการจิตอันเป็นรูปและนามนั้นเข้าใจได้ไหมะ้า <laughs> จารย์จะพาพวกเราไปรู้อะไรที่พวกเราไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อนและมันไม่ใช่ความรู้ของาศาสนาใดและที่ใดด้วย <laughs> มันเป็นความจริงเป็นสัจธรรมที่มันเป็นของมันอยู่แบบนี้เป็นสัจจะอยู่แบบนี้อะ ก็สตาร์ทดวแล้วได้เวลาเ๋ยวพระาอาจารย์ต้องเตรียมพร้อมเินทบาทก็ขอ,อยุติไว้เพียงแค่นี้ให้พวกเราจงตื่นได้แล้วอย่าเหนื่อยฟรีมันไม่มีอยู่จริงหรอกสมมุตินี้จงแจ้งตัวต้นท่าตนโดยฉับพลันเถิดจงหมั่นฟังวิชารู้แจ้งจิตก็เป็นความรู้เดียว ที่ทำให้พวกเราได้รู้แจ้งในธรรมธาตุะตาทุแค่นี้แหละ